บาทหนึ่งเจ็ดนะคะพุทธคุณเต็มเปี่ยม โดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใดค่ะเหรียญครุฑจะมีด้วยกันทั้งหมดแยกออกมาได้เป็นหก หกครุฑนะคะในรัชกาลที่เก้าเนื่องจากครุฑปีสองสองและสองศูนย์นะคะครุฑเฉียงเขา แยกออกเป็นสองพศเนาะเพราะระบุที่เหรียญชัดเจนว่าสองศูนย์กับสองสองค่ะจึงได้แยกออกเป็นหก หกอย่างหกประเภทด้วยกันนะคะ ถ้าตามหลักความจริงแล้วจะมีมากกว่านี้นะคะอย่างเช่นครุฑ เนี่ยค่ะครุฑตรงครุฑตรงนี่เขาก็จะมีพระเศียรเล็กนะคะรุ่นนี้ค่ะแต่เป็นพระเศียรเล็ก แบบนี้เลยเหมือนกันเลยแต่เป็นพระเศียรเล็กครุฑตรง ครุฑ เฉียงอีก ครุฑเฉียงก็จะมีปีสองสี่ที่เหรียญที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะก็จะมีพิมพ์พิมพ์ที่เหรียญนะคะสองสองและสองศูนย์ใช่ไหมคะครุฑเนี่ยสองสองและสองศูนย์ตามจริงเขามีอีกพศหนึ่งนะคะคือพศสอง ห้าสองสี่ สองห้าสองสี่ราคาประเมินไว้หลักแสนเลยนะคะแพงมาก ป้านายังไม่เคยเจอเหรียญจริงค่ะครุฑสองห้าสองสี่ ส่วนครุฑ เก้าเหลี่ยมก็มีเป็นครุฑ เป็นพระเศียรเล็กเหมือนกันอีกนะคะเขาจะมีปลีกย่อยออกไปทุกทุกหน้าเหรียญเลยนะทุกทุกแบบเลยนะคะครุฑ เฉียงเขาก็จะมีที่หายากสุดแพงสุดก็เป็นสองสอง อ่าไม่ใช่ค่ะขออภัยสองสี่ค่ะที่เราเจอทั่วไปนะคะจะเป็นสองสองสองกับสองศูนย์ทั่วไปส่วนสองสี่จะไม่ไม่ค่อยเจอนะคะเฉียง เอามาอย่างนี้ดีกว่าเรามาคุยกันเริ่มต้นจากเหรียญเล็กเลยเอาเก็บเหรียญใหญ่ก่อน เริ่มต้นจากเหรียญเล็กสุดเหรียญจิ๋วสุดนะคะเหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทคือบาทครุฑครุฑหนึ่งเจ็ดนะคะครุฑหนึ่งเจ็ด ครุฑหนึ่งเจ็ดนี่ก็จะมี ที่ปีแรกที่เขาผลิตนะคะจะเป็นผลิตปีหนึ่งห้าเป็นตัวอย่าง นะคะแต่ไม่ได้ออกสู่ระบบหมุนเวียนค่ะ ครุฑ ที่เราเจอทั่วไปก็จะเป็นพศสองห้าหนึ่งเจ็ดส่วนสองห้าหนึ่งห้าไม่เคยปรากฏเจอนะคะป้านาไม่เคยปรากฏเจอค่ะคนอื่นเขาอาจจะเจอ สองห้าปีนี้แหละค่ะเหรียญแบบนี้เลยแต่เป็นปีที่พศ สองห้าหนึ่งห้าค่ะส่วนสองห้าหนึ่งเจ็ดนี่ออกเป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะคะเป็น โดยบังเอิญหรือตั้งใจไม่รู้นะคะคือออกมาเป็นพอดีครบ ถูกต้องตามหลักการทุกอย่าง ดินน้ำลมไฟครบเขาเชื่อมีความเชื่อศาสตร์จากดวงดาวเลขโหราศาสตร์เลขอิทธิฤทธิ์ มหาอำนาจนะคะมารวบรวมอยู่กับเหรียญนี้เหรียญเดียวเลยอยู่ในในอยู่ในในครุฑหนึ่งเจ็ดทั้งหมดเลยค่ะ ดินน้ำลมไฟครบอยู่ในเหรียญเดียวกันพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยที่ไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใด ค่ะ มีความคงกระพันมีความเชื่อเรื่องคุณไสยเรื่องป้องกันภูตผีปีศาจนะคะครุฑหนึ่งเจ็ดป้านารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ